ก็อีกที่หนึ่งครับสำหรับคนที่ดูภายในนะนี่เห็นปะของแท้เนี่ยคือฝั่งซ้ายก็คือฝั่งนี้นะครับของปลอมคือฝั่งนี้ สังเกตตัวสีดิสีมันจะคนละสีกันด้วย นี่แล้วก็ถ้ามองจากมุมบนคุณเห็นปะตัวหัวแท้เนี่ย ขีดมันจะเล็กกว่า ตัวยิ้มเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่า ตัวนี้มันจะค่อนข้างบานกว่า แล้วก็ไอ้เส้นข้างๆที่ผมบอกอะว่าตรงนี้มันเส้นตัด อันนี้แม่งมาเป็นตัว S เลย เนี่ย ของแท้แม่งนิ่มกว่า ของปลอมแม่งแข็งเลย แล้วก็อีกความเหี้ยของรองเท้าปลอมนะ เพื่อนๆเห็นรอยนูนตรงนี้ไหมไอ้ที่นี่แม่งนูนมาเว้ย แต่ของแท้แม่งเรียบไปเลย นี่ เดี๋ยวผมขูดให้ดู แล้วจับเสียงของปลอม นี่แม่งลื่นกว่า ของแท้แม่งหนึบ ของแท้พื้นแม่งหนึบ และพื้นแม่งคนละสีด้วยเห็นป่ะ คือจะบอกว่าจริงๆมันมีอีกจุดหนึ่งเว้ย แต่ว่าแม่งดูยากสัสๆนี่ ตัวขอบ สังเกตเห็นขอบเชือกป่ะ ตัวเชือกมันจะเป็นเชือกเหมือนเชือกถักถูกป่ะ ตัวรอยเย็บเนี่ย อันเนี้ย แต่ว่าของปลอมอ่ะแม่งเป็นเชือกแบบ เชือกธรรมดาเลยซึ่งอันเนี้ยจะเริ่มลึกแล้ว แต่จริงๆอ่ะผมมาอยากให้เพื่อนๆดูนี่มากกว่า ก็คือดูตัว soft ใน ก็คือถอด soft ในมาดูเลย พอถอด soft ในปุ๊บเราก็จะเห็นไง ว่าไหนปลอมไหนแท้ อันบนเนี่ยปลอม ปลอมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ นี่ปลอมเป็นอย่างนี้ ส่วนอันแท้เป็นอย่างนี้ มันจะต่างกันนิดนึง เห็นป่ะ อันแท้เนี่ยมันจะไม่ค่อยนูนออกมา ตัวอันปลอมเนี่ยแม่งนูนออกมา ฟอนต์มันก็จะไม่เหมือนกัน รอยเย็บก็จะไม่เหมือนกัน ดูโคตรยากเพื่อนๆบอกเลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ คอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ยโดนรองเท้าปลอมมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ครองเท้าแท้กับรองเท้าปลอมนะครับ นั่นก็คือ Converse Repro 70 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคหยิบแล้วนะฮะ นี่ สองคู่นี้ ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยของแท้นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยของปลอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail กันครับว่าไอของแท้ของปลอมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอหยิบทีละข้างแล้วกันเนาะ เริ่มจาก เดี๋ยวขอหยิบทีละข้างนะครับ เริ่มจากนี่เลยฮะ สังเกตเห็นหัวไหมฮะ หัวรองเท้าปลอมเนี่ย หัวมันจะใหญ่กว่าเว้ย นี่เพื่อนๆดูช่วงนี้ เห็นปะหัวมันจะค่อนข้างใหญ่กว่า อันนี้คือจุดสังเกตจุดหนึ่งแล้วนะ อันนี้ต่อไปจุดที่สอง คือจริงๆตัวนี้มันจะเป็นคนละรุ่นกันนะครับ ก็คือตัวป้ายหลังมันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเห็นในนี้อะไรไหม คือตัวการเย็บของรองเท้าเนี่ย มันจะของแท้เนี่ยมันจะตรงๆหน่อย ของปลอมมันจะเบี้ยวๆเนี่ยเห็นไหม ของปลอมมันจะเบี้ยวเว้ย แล้วก็อีกจุดสังเกตหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือตัว Converse Repro 70 ที่เป็น soft แบบนี้นะ ที่เป็น soft แบบเนี้ย มันสามารถที่จะถอด soft ได้ถูกปะ ถอด soft ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดู soft แท้กับ soft ปลอมนะ อันนี้คือถอด soft ของปลอมนะ และนี่ อันนี้คือถอด soft ของแท้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ soft แท้ ฝั่งนี้ soft ปลอมนี่ แม่งไม่เหมือนกัน คือแม่งไม่เหมือนกันจริงๆ คือแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความรุ่นเนี้ยมันเป็น X Carhartt อันนี้เป็นธรรมดานะ จริงๆตัวเนี้ยมันก็จะฟอนต์ไม่เหมือนกัน เพราะมันเป็นตัวที่มัน X Carhartt นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปลอมนะครับ ดูข้างหลังดิ เห็นวัสดุป่ะ คือถ้าเพื่อนๆจำไว้เลยนะนี่ อันนี้ของแท้ อันนี้ของปลอม คือกดอ่ะ อันนี้ของปลอมจะมีความแข็งกว่า แต่ถามว่ามันเท่ากันไหมขนาดอ่ะ ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะ มันแทบจะเท่ากันเลยนะ แต่เนี่ยดูดิ แม่งของปลอมเว้ย ของปลอมแม่งแข็งกว่า คือเวลาเราเดินแล้วเราสัมผัสอะ feeling มันจะแบบจับได้ อ่ะ อันนี้คือ test soft นะ นี่ของแท้ อันนี้ของปลอมนะ อันดับต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นรองเท้าข้างในนะ อันดับต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นรองเท้าข้างใน นี่เพื่อนๆเห็นอะไรไหม นี่ฝั่งนี้ของแท้ ฝั่งนี้ของปลอม เดี๋ยวให้ดูของแท้กันแบบ เดี๋ยวให้ดูของแท้กันแบบชัดๆอีกทีนึงนะ นี่ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ ด้านในเนี่ยพื้นมันจะสกรีนลาย Converse นะ ฟอนต์จะเป็นแบบนี้เลยนะ จริงๆอ่ะ มันจะดูความนูนเว้ย มันจะเป็นความนูนของตัวฟอนต์อ่ะ และดูเทียบกับของปลอมนะ นี่ ของปลอมแม่งจะนูนกว่า คือจับไปแล้วรู้สึกเลยว่ามันนูนกว่า แต่คือแม่งของปลอมไง แล้วรอยเย็บข้างๆเนี่ย เห็นป่ะ ของแท้มันจะเนียนๆกว่า ไอ้รอยตะเข็บอะเห็นตะเข็บป่ะ ส่วนของปลอมเนี่ย โห อีลุ่ยฉุยแฉะมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการดูนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันเห็นตั้งแต่ตัวหัวแล้ว แต่ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีอ่ะเขาก็จะถ่ายแบบให้มันไม่เห็นเนี่ย คือถ้าดูอย่างเงี้ยถามว่าผมแบบจะรู้ไหม มันก็แทบจะไม่รู้เลยนะ คือสังเกตเห็นป่ะ หัว 70 จริงๆอ่ะแม่งจะต้องเล็กเว้ย แต่ว่าหัว 70 ปลอมอ่ะแม่งจะแบบว่ามีความใหญ่นิดนึง คือเดี๋ยวนี้ของปลอมแม่งทำเนียน แล้วถามว่าพื้นรองเท้าเหมือนกันไหม จริงๆอ่ะก็แทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะ เนี่ย คือ 70 พื้นมันจะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราดูพื้น 70 ตัวเก่านะ จริงๆไม่แน่ใจว่ามันเทียบได้หรือเปล่านะ นี่ เห็นป่ะ อันเนี้ย 70 แท้ 70 ปลอม ความหนักของรองเท้าเนี่ยแม่งก็แตกต่างกันเลย คือ อ่ะ แล้วดูหัว 70 ตัวเก่า เห็นหัวป่ะ หัวแม่งเล็กกว่าโดยชัดเจนเว้ย เนี่ย แต่ว่าทุกอย่างอ่ะแม่งแบบเนียน ค่อนข้างเนียน <laughs> ใช้คำว่าเนียนเลย คือจะให้ดูด้านข้างมันก็ดูยาก ดูทรงด้านข้างมันก็ดูยากเนี่ย คือ เท่าที่ผมสังเกตนะ ก็จะมีตัว soft นะ เพื่อนๆเปิด soft ดูนะ ถ้า soft เป็นทรงอย่างนี้นะปลอมแน่นอน นี่ ถ้า soft เป็นทรงอย่างเงี้ยปลอมแน่นอน ถ้า soft แท้ตัวใหม่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ นี่ต้องเป็นแบบนี้จำไว้เลยนะ นี่ soft แท้แบบใหม่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าแบบนี้ปลอมแน่นอน แล้วเวลาปลอมเนี่ยใส่ไปเนี่ยปัญหาคือมันชอบหลุดเพราะว่าทรงของรองเท้าแล้วมันไม่ได้ คือ จะอธิบายยังไงเดียเนี่ยเพื่อนๆลองดูแล้วกัน คือตัวบนเนี่ยเป็นตัวแท้ตัวล่างเนี่ยเป็นตัวปลอมเห็นป่ะคือทรงของรองเท้ามันผิดกันเว้ยเวลาใส่แล้วเดินอะสรีระมันอะจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่สังเกตได้คือตัวด้ายเว้ยนี่ เพื่อนๆเห็นด้ายหนอนตัวนี้ไหมแม่งเป็นรูปตัว S ใช่ป่ะดูของแท้ดิ ของแท้มันไม่ได้เป็นรูปตัว S เว้ยของแท้มันเป็นรูปตรงนี่ของแท้มันเป็นตรงนี้ไอ้ที่นี่ของปลอม ไงก็ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเจอตัว S อย่างนี้ก็คือ บอกได้คำเดียวว่าชัดเลยนะฮะเพราะว่าของแท้ตัวด้ายตัวเก่าเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้นะ มันไม่ได้เป็นตัว S นะ ไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ มันเป็นตัวเก่า ยับไปละ เห็นปะของแท้เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างนี้เว้ย มันจะไม่ใช่ตัว S S แบบเนี้ย คือ S แบบเนี้ยแม่งปลอมแน่นอน ก็ระวังกันด้วยฮะ ช่วงนี้ก็แพร่หลายกันมากนะครับไอเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูตัวเก่ากับตัวใหม่นะ จริงๆแม่งฟอนต์นะแม่งแทบจะแยกกันไม่ออกเลยเนี่ย ดูฟอนต์ดิ เห็นฟอนต์ไหม มันแทบจะแยกกันไม่ออกเลย มันแบบทำเนียนจริง แต่ว่าก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่าคู่เก่าผมใส่เละมาก เละจริง นี่ แต่ถามว่า feeling การใส่เหมือนกันไหม ก็จริงๆ ของแท้มันจะนิ่มกว่า แล้วก็ใส่แล้วมันจะไม่หลุดข้อเท้าอย่างอันเนี้ยเบอร์เดียวกันเลยนะของปลอมเนี่ยใส่แล้วหลุดก็คือถ้าใครที่พลาดซื้อมาเนี่ย ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ถามว่ามันใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ครับ เอาไปใส่ลุยใส่เตะแม่งแบบทิ้งขว้างเลยก็คือแบบว่าอย่าไปส่งต่อให้ใครเลยสงสารนะฮะเพราะว่าโดนมาเองเนี่ยจริงๆก็โดน2คู่ด้วยนะ คือโดนแบบพวกกอมกับตัวนี้รีโป70 เล่าอย่างนี้ก็คือจะซื้อแต่เพจที่เราเชื่อถือได้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับของปลอมและของแท้ครับ Converse Repro 70นะฮะ ดูให้ดีๆนะฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับสำหรับคนที่ดูภายในนะนี่เห็นปะของแท้เนี่ยคือฝั่งซ้ายก็คือฝั่งนี้นะครับ ของปลอมคือฝั่งนี้ สังเกตตัวสีดิสีมันจะคนละสีกันด้วย และอีกจุดหนึ่งที่เทียบได้อะคือจุดเชือกเว้ยอะ เดี๋ยวเราเอาเชือกปลายมาดู2อันนะ นี่ เชือกแท้เนี่ย จะสังเกตได้ว่าเห็นความแตกต่างปะ ลายเชือกแท้ด้านขวาเนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะใหญ่กว่าเชือก แล้วก็ ถ้าเป็นความนิ่มอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือน ธรรมดาถูกป่ะแต่เนี้ยพอมันหนากว่าความนิ่มอ่ะมันจะนิ่มกว่า คือให้เราดูลายเชือกไว้ถ้าเราจำได้อะนะ นี่แล้วก็ถ้ามองจากมุมบนคุณเห็นป่ะ ตัวหัวแท้เนี่ย ขีดมันจะเล็กกว่า ตัวยิ้มเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่า ตัวนี้มันจะค่อนข้างบานกว่า แล้วก็ไอ้เส้นข้างๆที่ผมบอกอะว่าตรงนี้มันเส้นตัด อันนี้แม่งมาเป็นตัว S เลย เนี่ย อันนี้มันจะมาเป็นแบบตัวนี้ไง แต่ว่าตัวนี้แม่งมาเป็นแบบ โอ้โห เป็นโค้งเลย โค้งเข้าเลย ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ เพื่อนๆมันไม่ใช่ คือจะบอกว่าจริงๆมันมีอีกจุดหนึ่งเว้ย แต่ว่าแม่งดูยากสัสๆ นี่ ตัวขอบ สังเกตเห็นขอบเชือกป่ะ ตัวเชือกมันจะเป็นเชือกเหมือนเชือกถักถูกป่ะ ตัวรอยเย็บเนี่ย อันเนี้ย แต่ว่าของปลอมอ่ะแม่งเป็นเชือกแบบ เชือกธรรมดาเลยซึ่งอันเนี้ยจะเริ่มลึกแล้ว แต่จริงๆอ่ะผมมาอยากให้เพื่อนๆดูนี่มากกว่า ก็คือดูตัวซอฟใน ก็คือถอดซอฟในมาดูเลย พอถอดซอฟในปุ๊บเราก็จะเห็นไง ว่าไหนปลอมไหนแท้ อันบนเนี่ยปลอม ปลอมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ นี่ปลอมเป็นอย่างนี้ ส่วนอันแท้เป็นอย่างนี้ มันจะต่างกันนิดนึง เห็นป่ะ อันแท้เนี่ยมันจะไม่ค่อยนูนออกมา ตัวอันปลอมเนี่ยแม่งนูนออกมา ฟอนต์มันก็จะไม่เหมือนกัน รอยเย็บก็จะไม่เหมือนกัน ดูโคตรยากเพื่อนๆบอกเลย แล้วก็เวลาถอดซอฟมาเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย จะรู้ไหมฝั่งไหนแท้ฝั่งไหนปลอม มันต้องพลิกดู ฝั่งนี้ของแท้ นี่ของปลอมเห็นป่ะ คือถ้าผมกดแรงเท่ากัน นี่ ของแท้แม่งนิ่มกว่า ของปลอมแม่งแข็งเลย เนี่ย ดูดิ แม่งโคตรเหมือนเลยเนี่ย ความหนาก็เท่ากัน แต่แตกต่างกันที่ตัววัสดุเนี่ยเห็นนะ ด้านขวาของแท้ ด้านซ้ายของปลอม แล้วก็อีกความเหี้ยของรองเท้าปลอมนะ เพื่อนๆเห็นรอยนูนตรงนี้ไหมไอ้ที่นี่แม่งนูนมาเว้ย แต่ของแท้แม่งเรียบไปเลย นี่ เดี๋ยวผมขูดให้ดู แล้วจับเสียงของปลอม นี่แม่งลื่นกว่า ของแท้แม่งหนึบ ของแท้พื้นแม่งหนึบ และพื้นแม่งคนละสีด้วยเห็นป่ะ ดูฟอนต์ก็รู้เลย คืออันนี้แม่งหนึบเลยนะ คือถ้าสมมติจับแล้วลื่นเนี่ยไม่ใช่แล้ว ต้องจับแล้วมีเสียงด้วยอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ของแท้ จับแล้วแบบนี้ นี่ของปลอม โคตรง่ายวิธีเช็คนะฮะ